สร้างบ้านคนเดียวคลิปที่ 49 วันศุกร์ที่ 19 มีนาคมพุทธศักราช 2564 มาถึงขั้นตอน เสริมเหล็ก ตรงจุดที่ ธรรมดาก็จะ เป็นเสา อีกเสาหนึ่ง แต่ด้วย การออกแบบ โครงสร้างของ บ้านสวนจันทร์หรือเรือนจันทร์นี้ special คือพิเศษ ไม่เหมือนใครและไม่มีใครเหมือน เคยเล่า เอาไว้ว่า เป็นการเลียนแบบมาจากธรรมชาติ โดยเฉพาะ ในถ้ำ ตามภูเขาต่างๆ ที่นายตะวัน เดินทาง แรมรอนรอนแรมไปมาทั่วแผ่นดินไทย สถานที่ที่ ชอบไปมากที่สุด ก็คือ ตามป่าตามเขา ซึ่งหลายครั้งก็ มุดเข้าไปในถ้ำด้วย โดยนิสัยส่วนตัว เป็นคนช่างสังเกต หรือชอบใช้ โยนิโสมนสิการ นี่เป็นภาษาแบบ ทางพระสหน่อย สมัยนี้เขาเรียกว่าวิจารณญาณ หรือการไตร่ตรอง มองอย่างรอบคอบรอบด้าน เพื่อหาเหตุหาผลหาความรู้จาก สิ่งที่ตนได้เห็น ได้ยินได้ฟัง ก็ เลยเป็นธรรมดาว่า นายตะวัน มักจะค้นพบ ความ ลี้ลับหรือเร้นลับ แต่ไม่ใช่ เรื่องไสยศาสตร์ มันเป็นวิทยาศาสตร์เป็นความจริงโดยประจักษ์ตามธรรมชาติ นั่นแหละ ใน ป่าในเขา ตลอดจนถึงในถ้ำ เห็น ความสัมพันธ์กันหรือยึดโยงกันอยู่ของ ก้อนหินแต่ละก้อน ในถ้ำ ก็เลยนำมาเป็นต้นแบบ ในการสร้างบ้านสวนจันทร์หรือเรือนจันทร์นี้ เพราะการเลียนแบบ ธรรมชาติของถ้ำดังกล่าว จะว่าไป เหล็ก ที่จะใช้เสริม ในจุดที่เป็นเสา ของอาคารทั่วไปนั้น ก็แทบไม่จำเป็นอะไร ที่บ้านสวนจันทร์นี้ ด้วยซ้ำ เพราะ ก้อน บล็อกซีเมนต์หรือบล็อกคอนกรีตแต่ละก้อน ถูกออกแบบเอาไว้ให้ ยึดโยงกันทุกก้อนบนอาคาร โดยหลุมสลักต่างๆอย่างที่เคยเล่าไปแล้ว แต่ เพราะความเป็นนายตะวัน ที่อะไร มันจะช่วยให้ แน่นหนาถาวร ยิ่งขึ้นไปอีกก็จะไม่ละเลย นอกจากเอาอย่าง ธรรมชาติ จาก ถ้ำ แล้วก็ยัง ไม่ ทิ้ง หลักวิศวกรรม เทคโนโลยีที่มนุษย์ คิดประดิษฐ์ ทำขึ้นมา ทาง วิชาการ ตาม หลักวิศวกรรมศาสตร์สถาปัตยกรรมศาสตร์ด้วย คืออะไรที่ ทำตามหลักวิชาการได้ก็ ทำ ไม่ใช่เอาอย่างเฉพาะ ธรรมชาติอย่างเดียว อย่างตรงนี้ก็เหมือนกัน เพราะเห็นว่า ไม่มีผนัง ด้านสกัดอีกด้านหนึ่งมาค้ำเอาไว้ แบบที่อยู่ เลยรถนิสสัน NV ไปก็จะเห็นว่า ผนัง ด้านติดกับถนนนั้น พอมาถึงจุดซึ่งธรรมดาก็จะเป็นเสากลาง เพราะเสาขอบก็อยู่ตรงนี้กับ เลยไปตรงโน้น ตรงที่ธรรมดาเป็นเสา แต่จริงๆเราหล่อรวมกัน เป็น ผนัง ทั้งหมด เหมือนกับเป็นเสา ไปด้วยกันทั้งหลังนั้น ตรงนั้นก็จะมี ผนังด้าน สกัด มาอีกก้อนหนึ่ง ซึ่งก็ จะทำให้ มีความแข็งแรง ที่สุด เท่าที่จะแข็งแรงได้ ก็ มาถึงตรงนี้ พอ สูงขึ้นไป บน ชั้น ที่จะใช้สอย คือถ้าสูงกว่า บล็อกซีเมนต์ที่ หล่อเสร็จ ไปแล้วนี้ ตรงนั้นก็จะเป็นพื้น บ้านจริงๆขึ้นไป แต่ ต่ำกว่า บล็อกซีเมนต์ที่ หล่อเสร็จไปแล้วดังที่ปรากฏอยู่ในคลิปขณะนี้ จะเป็น ใต้พื้น อย่างเช่น ตรงที่เห็น ผูกเหล็กเอาไว้นี้ เรียกใน ภาษา สมัยใหม่ หรือสมัยนี้ตอนที่ บันทึกคลิปอยู่นี่ก็เรียกว่า footing ซึ่ง จะอยู่ใต้ดิน ก็คือ พื้นชั้นแรกก็จะสูงกว่า footing นี้ขึ้นมาอีก ราว 50-100 เซนติเมตร ดังที่เคยเล่า แล้ว ใน คลิปแรกๆ ครับวันนี้ เป็น คลิปที่ 49 โครงการสร้างบ้านคนเดียว เอามาแชร์มาเล่า ให้ได้ชม ได้เห็นกัน นายตะวันทำโครงการสร้างบ้านคนเดียว ส่วนตัวก็ เพื่อเป็นการตอบสนองความต้องการของ จิตตัวเอง อยากจะทำอะไรเอาไว้ให้กับคนที่ตน รักและผูกพันมากที่สุดในชีวิต ชนิดที่ขอแค่ ได้ทำไว้จะได้ตายตาหลับ กับอย่างหนึ่งก็ ไหนๆจะทำก็ ทำให้มัน พิเศษ special ไม่มีใครเหมือนไม่เหมือนใคร ก็เลย คิดโครงการสร้างบ้านคนเดียว คือจะทำ อาคารบ้านเรือนที่ แข็งแรงทนทาน อยู่ไปได้นานเป็นร้อยปีพันปี แต่ทำด้วย เรี่ยวแรงของคนคนเดียว คือเมื่อคิดจะทำคนเดียวมันก็มีข้อจำกัดขึ้นมาทันทีแหละ ข้อจำกัดแรกก็คือเรี่ยวแรง คนเดียว เรี่ยวแรงก็ต้องน้อย ยิ่งเป็นคนขี้โรค และก็แก่ชราด้วย นี่ข้อจำกัดแรกที่จะต้อง เจอแน่ๆก็คือ เรี่ยวแรงที่ น้อย ข้อจำกัดที่สองก็คือเวลา ทั้งเวลาที่จะยังมีชีวิตอยู่เวลาที่ยังพอมีกำลังมีเรี่ยวแรงที่จะทำ นี่ก็น้อยเหมือนกัน นอกจากนั้นในแต่ละวัน ก็ยัง จะต้อง ทำงานในสัมมาชีพ ที่ แม้จะแก่แล้วก็ ยังต้อง ทำงานแบบหาเช้ากินค่ำไป แม้จะได้รับมรดกมาจาก พ่อแม่ผู้ล่วงลับ มูลค่าก็นับล้านหรือหลายล้าน พอที่จะ ใช้เลี้ยงตัวเอง ไปจนตายแบบสบายๆได้อยู่แล้ว แต่พอ จิต คิดถึงอนุชนคนรุ่นหลัง คิดถึงสรรพสัตว์สรรพสิ่ง และ คิดถึงความจริงที่ว่า ตัวเองนั้นอีกไม่ช้าไม่นานก็ตาย เมื่อตายไปแล้ว มันก็ไม่ เหลืออะไร คือมันก็เป็นแค่ ธาตุ ทั้ง สี่คือดินน้ำลมไฟ หรือ เพิ่มเป็นหกเป็น อากาศธาตุและวิญญาณธาตุเข้าไปด้วย เท่านั้น คือ ไม่ว่าเราจะตายแบบไหนมันก็เท่ากัน ก็เลยคิดว่า ไหนๆก็จะต้องตายก็ เหลืออะไรเอาไว้ให้คนรุ่นหลัง ได้รับประโยชน์ได้รับความสุขบ้าง อย่างน้อยๆก็จะได้เป็นที่จดจำของคนรุ่นหลัง คือจดจำสิ่งที่ทำไว้ไม่จำเป็นจะต้องมาจดจำอัตตาตัวตนของนายตะวัน พอคิดอย่างนั้นก็เลยสละทรัพย์ นับล้านหรือหลายล้านที่ พ่อแม่ยกให้นั้น แก่ส่วนรวม แก่ โลกแก่ลูกหลานแก่มวลมนุษย์แก่สรรพสัตว์และแก่สรรพสิ่ง ในรูปของมูลนิธิสื่อตะวันไปแล้ว ก็เลย เท่ากับกลับมาเป็นคนจนเหมือนเดิม ดังนั้นก็ ยังต้องทำมาหากินไป ต้อง รับจ้างทำหนังสือรับจ้างเขียนโปรแกรมเว็บไซต์ต่อไปตามเดิม เวลาในแต่ละวันมันก็เลย ถูกสัมมาชีพ รวมถึงงานในปณิธาน คืองานในมูลนิธิสื่อตะวันอันก่อตั้งขึ้นมา แล้วนั้นด้วย แย่งไปหมด เวลาที่จะมาทำโครงการ สร้างบ้านคนเดียว รวมถึงทำสวน ที่สวนจันทร์นี้ ด้วย ก็เหลืออยู่เพียงแค่ เฉพาะ ช่วงเช้าสักชั่วโมงถึงชั่วโมง กว่าๆ กับ ช่วงเย็น ด้วยเวลาเท่าๆกัน รวมเวลาแต่ละวันก็ไม่เกินวันละ 2-3 ชั่วโมง นั่นก็เป็นข้อจำกัดของเวลาเวลาก็มีน้อย ทีนี้เมื่อ ถูกจำกัดด้วย เรี่ยวแรงและเวลาน้อยอย่างนี้ ไม่ว่าจะทำอะไรก็ต้องคำนึงถึงความเป็นไปได้ ของเรี่ยวแรงและเวลาของคนคนเดียว อย่าง ทำ footing ทำ เหล็กเสริม โครงสร้างข้างในอย่างนี้ ถ้า มีเรี่ยวแรงเยอะ มีกำลังเยอะก็ คงจะทำได้มากกว่านี้ แต่เมื่อเรี่ยวแรงมีเท่านี้ ถูกจำกัดเช่น จะยกเหล็กหนักๆก็ต้องยกไม่ไหว จะเทปูน หิ้วถังปูนที่หนักเกินไป หรือต่อเนื่องยาวนานเกินไปมันก็ไม่ไหว ดังนั้นก็ต้อง ออกแบบคิด แบบ ที่จะทำได้ แล้วมันมั่นคงแน่นหนาถาวรเหมือนกันแต่ใช้เวลาที่สั้นลง ใช้เรี่ยวแรงที่น้อยลง นี่ คือ หลักสำคัญ หรือเป็น ปัจจัยเป็นตัวแปรที่สำคัญ ที่นายตะวันจะต้องคำนึงถึงในการ สร้างบ้านคนเดียววันนี้ก็ เอามาแชร์ให้ชมความคืบหน้า และก็เล่าถึง แนวคิดเทคนิคและวิธีการต่างๆ ให้ฟังกัน อีกคลิปหนึ่ง ก็หวังว่า จะกดติดตาม Subscribe ไลค์แชร์ ช่องสื่อตะวัน Sun Channel เอาไว้ นอกจากจะได้ติดตามดูเทคนิควิธีการอันไม่มีใครเหมือนและไม่เหมือนใคร ในโครงการสร้างบ้านคนเดียว ที่สวนจันทร์แล้ว ในช่องสื่อตะวัน Sun Channel ยังมีเรื่อง เล่า ถึงปณิธานอุดมการณ์ การคืนแผ่นดินให้ป่าของมูลนิธิสื่อตะวัน และ เรื่องอื่นๆอีกหลายเรื่อง ฝากหลานให้สานต่อ มองมุมตะวันเสียงจากสวนจันทร์เป็นต้น ก็ หวังว่าจะ กดติดตาม Subscribe ไลค์แชร์เอาไว้ จะได้ไม่พลาด ฟังและชม เรื่องดีๆ ที่ไม่มีใครเหมือนและไม่เหมือนใคร หาชมในช่องอื่นๆไม่ได้นอกจากช่องสื่อตะวัน Sun Channel นี้นะครับ